อุ้ยเห็ดแล้วพี่น้องนี่เห็ดปวกครับดอกบักใหญ่เลยครับบอสผู้มึงนะครับ อุ้ย ครับคุณน่ะ อุ้ยสามดอก ใส่ พี่ว่าจะเห็นอีกแล้วบอสพี่ครับ นี่อีกครับพี่น้อง เบิ้งนี่ดอกนี่ โอ้ยกำลังพ่นครับอุ้ยสองดอกครับมันอยู่กันน้ำกันครับ โอ้ยกำลังออก เห็ดปวกกำลังออกเด้อพี่น้อง คุณน่ะ อุ้ยดอกนี้แล้วใหญ่แห้งเนาะ โอ้ ครับ เคลียร์ครับน้ำโพ่นครับ เอาคุดเอาเอื้อย มากับเอื้อยได้ครับมื้อนี้ มื้อนี้เป็นมือที่สองแล้วครับ
อันพุทธ
ขุดเอาครับ
อะไร
เฮ้ยขุดเอาเห็ดปวก เปิดดอกบักใหญ่เลย อุ้ย คุณครับง่ายขึ้นมาครับง่ายขึ้นมาเอา อุ้ยเบิ่งเป็นอย่างไรครับเห็ดปวก อุ้ยปุ่นครับ
เฮ้ย ดอกใช้ทางดอกเดียว
นี่ปู ดอกบักใหญ่เลยครับพี่น้องเอ้ย ไปไหน
เอาหากมันเอาไปโอ้ยมันจะขึ้น
โอ้ยหากมันปลาไว้ซะ
มันจะขึ้นใหม่เลย
บ่มันจะขึ้นไหมมืออื่นยังมาเอาไม่อีก เฮ้ไม่ขุดขุดหา <laughs> ขุดหาให้ก็ขุดหาครับเบิ่ง อืมเดี๋ยวดู หาอีกครับหาอีก นี่ครับ <coughs> มากับเอื่อยแล้วสองคน
โอ้ยนี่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 
ใส่ใส่ ใส่
นี่นี่โคนปวกนี่มันจะขึ้นนี่
อ๋อพ่นปัว ใช่ครับ
นี่ มันจะขึ้นนี่
อ๋อพี่
นี่
พี่เพิ่นว่านี่พ่นปัวครับเบิ่งแน่
นี่นี่เฮ็ดนี่เฮ็ด
นี่เฮ็ดครับเพิ่นกำลังโผล่ขึ้นใส่
นี่ดอกเฮ็ด
เอาบ่นี่
จะมาเบิ่งใหม่ก็ได้
นี่ครับ ป๊าดแถวเนี่ยบ่เห็นโผล่ได้ครับนี่กำลังโผล่ครับ
นี่
กำลังโผล่ขึ้นจากดิน
บอกมัน
ปิดไว้คือเขา
นี่อย่างนึง
ปิดไว้ปิดไว้เอาปวกไปไว้คือเขา ไผแหละสร้างไปขุดปวกขึ้นมาเอาปิดไว้คือเก่าครับ
ข่อยนี่แหละ เคลียร์หามันก็ขึ้น
นี่ โอ้ย เคลียร์หาข้างแหน่เว้ย
อืม อีเลย เคลียร์มันออกไปเรื่อยๆ
อืม
ถ้าดอกใหญ่มันออกง่าย
แมน มาขุดเอาปะนี่นี่ นี่อีกโอ้ยนี่ครับกำลังผลครับ จุปุอยู่บ่โอ้ยดอกใหญ่อีหลีสองดอกก็กินอิ่ม กินแต่น้ำได้ครับจังสิอิ่ม <laughs> เฮ็ดปวกบ่กิน <laughs> เอ้า
บ่ต้องขุดเลิกเอาไปหาปีหน้า
นอแมนอู้สี่ดอกห้าดอกพุ่นต้นนี่อยู่น้ำกันนี่ไหม นี่ผู้ บ่ต้องขุดเลิกเดี๋ยวปวกเพิ่นย่านเพิ่นหนีเบิดปีหน้ามาเอาใหม่ เฮ็ดปวกนี่เพิ่นจะออกเป็นทีนะครับวางไดเพิ่นเคยวางไดเพิ่นเคยเกิดเพิ่นก็สิเกิดเดี๋ยวเอาวางไว้พื้นก่อนก็ได้อืม
อย่าวางทับมองมันสิบ่เกิด
บ่ แม่นบ่
อืม
สี่ดอก นี่อีกดอกนึง อยู่นำกันสี่ดอกอุ้ยอย่าขุดเลิกหลายสิโตนปวก <laughs> โอ้ได้สี่ดอกพี่น้องผู้โอ้สี่ดอกมีแต่ดอกใหญ่ๆปวกอิหยังแนวนี่
จักบานอิหยัง โอ้ยดอกนี้ มันขึ้นอยู่เดะนี่แต่ว่าเราบ่เห็น
อืม กำลังสิขึ้น อุ้ยพี่น้องเบิ่ง เห็นอีกแล้วครับมึงแน่พื้นที่อยู่ในนี่ครับเห็ดปวกครับพี่น้องว้าวอุ้ยพี่พี่ อู้
เห็นไหม
เห็นแล้วเว้ยพี่ พี่ครับอันนี้ทับเพิ่นไง เฮ้ย อืม
รื้อพุ่มนี่ออก
เฮ้ย เห็ดปวกตัวนี้ครับไผสิว่าอีหยังค่ะนี่ โอ้ เบิ่งเด้อครับพุ่มใหม่เพิ่งนี้เฮ้อนี่สิพวกเพิ่งเลยครับอันนี้ ฮะครับ ฮะ พลังอันนี้ครับ ยังก็นางอันนี้เท่าศรีสุวรรณมาครับหรือนางยัง <laughs> เพิ่นสิลือนะครับเพิ่นสิลือโพะไม้ออก <laughs> เพิ่นสิหาเห็ดปวก <laughs> บ่แซวเอื้อยแล้วเหรียญซื่อๆนะครับเออเออลองเบิ่งเสลวกับเห็ดปวกออกเนาะในโพนี่เนาะเห็นว่าสิบ่เป็น อืม
มันจะเหยียบบ่นี่
อุ้ย จากแล้วอุ้ยวางนี่ นี่ครับกำลังออก อันนี้เพิ่นเกิดขึ้นมาละต้นไม้พับ เห็ดปวก เพิ่นเกิดขึ้นมาละต้นไม้เฮ้อไม้ปักไว้นะครับ อุ้ยผมว่าละตัวเห็นบ่แปลนเลยเห็นบ่เฮ้อไม้ว่างนี่ เห็นว่าสิบ่แปลนความผมว่า เคลียร์ไปเคลียร์มาแปลนเออเติด
บ่เห็นเลย
ไม่เห็นก็มาขุดเอานี้ มาขุดเอานี้
โอ้ เออทับเบิดเนาะ
อืมแม่นเอ้าพอบ่เห็นได้เนี่ยนี่ดอกนี่พอบ่เห็น อู้เห็ดปวก บ่ได้บานกักษาคือเขาดอกครับ
มันอยากขึ้นมันแตกเบิดนะ
นั่นแตกแล้วเนาะ <laughs> มันยังขู่หายกูขุดหน่อใหม่มา บ่ต้องเลิกมันได้ก็ได้ที่ต้นปวก
โอ้ ขุดลงบักเลิกนะ
ขุดลงไปเลิกหนึ่ง <laughs> ดอกที่สอง ดอกที่สาม เห็ดปวกนี่เนี่ยนี่
มันออกบ่ได้
ดอกที่สี่อ๋อมันอันส้นอันนี้เงาะเหอะก่อนเนาะเหอะใหม่ก่อนดอกที่ห้ามันหยอ
มันหยอ
ดอกที่หก ดอกที่เจ็ด โอ้ยได้เจ็ดดอก ที่ว่างนี้ โอ้